มิกค์ซื้อทองรับขวัญหลานน้องวีลิน ลูกสาวเวียร์วิกกี้ทำเอานักแสดงหนุ่มมิกค์ทองระย้าถึงกับโพสต์ว่าหลงหลานสาวสุดๆ หลังได้ไปเยี่ยมน้องวีลิน ลูกสาวคนแรกของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยา งานนี้หนุ่มมิกค์ไม่ได้ไปมือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวได้เตรียมสร้อยข้อเท้าทองคำไปรับขวัญหลานด้วย พร้อมกับโพสต์คลิปแชร์โมเมนต์สุดประทับใจนี้ โดยมิกค์ได้โพสต์คลิปภาพประทับใจ และมอบทองคำรับขวัญหลานผ่าน ไอ จี พร้อมข้อความว่ารับขวัญหลานสาวน้องวีลินของอามิกครับแฮชแท็กหลงหลานแล้วครับ แล้ววิกกี้ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณว่า ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณอามิกที่มาเยี่ยมหลานน้อยนะคะ งานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อาทิหลานสาวอามิกขอบคุณที่เอ็นดูวีลินค่ะ น่ารักทั้งอาทั้งหลานเลยค่ะ น่ารักมาก คุณอามิกรับขวัญหนักๆนะคะ อามิกน่ารักกับครอบครัวเฮียมากๆเลยค่ะ อามิกเตรียมเปย์อีกเยอะๆนะคะ